ไม่ได้เฝ้าอย่าออกไปถนนอย่าไปไกลเด้อ เกียวเอ้ย ลักกี้เอ้ย แม่ไม่ได้เฝ้านั่งอยู่ตรงนั้นเด้อไปไกลเด้อ มีหันมามองแม่ด้วย แม่ไม่ได้เฝ้าก็จะไปไม่ไปนั่งไกลหรอกทุกคนนั่ง หน้าประตูนั่นเนี่ย ถ้าแม่สั่งไว้ก็จะนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งหน้าประตู <laughs> ถ้าแม่ไปด้วยเฝ้าด้วยถึงจะริมถนน รู้ความขนาดลูกชาย แม่ไม่ได้เฝ้า ถ้าแม่สั่งไว้เขาก็จะนั่งตรงนี้ ถ้าแม่สั่งไว้ว่า ไม่ให้ไปไกลเด้อแม่ไม่ได้ไปเฝ้าก็จะนั่งอยู่หน้าประตูนี่แหละ นั่งตรงนั้นเด้อ ไม่ไปไกลเด้อลูกเด้อ <coughs> โอ้ยแม่ก็ไม่ค่อยสบาย ไม่ไปไกลเด้อลูกเด้อเสียงก็ไม่มีแล้ว แม่ดูข้างในบ้านเนี่ยแม่ไม่ได้ไปเฝ้าน้องก็อย่าออกไปริมถนนน้องก็นั่งตรงนั้นเนี่ย นั่งหน้าประตูเนี่ย เกียวเอ้ย ไม่ไปนะ ดูเขาเฉยๆนะไม่ไปนะเห็นไหมตัวขาวมันมาน่ะ ตัวขาวมา นั่นน่ะตัวขาวอยู่ฝั่งขนนน่ะมีสองตัวด้วยน่ะ สองตัวเลย ลักกี้อย่าไปนะ ไปไม่ได้นะรถห้ามข้ามไปหาเขานะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ไป นั่งมองเฉยๆ มาเข้ามาเร็วเดี๋ยวเขาจะข้ามมาหาเร็ว กี้ ลักกี้เข้าบ้านเร็ว ลักกี้ ลักกี้เข้ามาเร็วเข้าบ้านเร็ว ให้ไวเขายืนมองอ่ะเดี๋ยวเขาข้ามมานะเขามีหลายตัวรู้ไหมลูก นั่งอยู่กับแม่นี่นั่งมองตรงนี้ นั่งลงตรงนี้ ไม่ออกไปนั่งลงตรงนี้มองตรงนี้มองตรงนี้นั่งมองตรงนี้นั่งลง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 เขามีหลายตัวไม่ไปเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะเขามีหลายตัวเห็นไหมน่ะ ไม่ไปไม่ไป นั่นนั่น <laughs> นั่งมองกันนั่งมองกันอยู่คนละฟากถนน เขามีเป็นแก๊ง ให้ลักกี้ไปไม่ได้เดี๋ยวเขาจะวิ่งกรูกันมาเป็นแก๊ง